สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนเมื่อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel เนาะทุกคน ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าในเด้อทุกคนเมื่อนี้ที่บ้านสาวหล้ามีงานวัดเนาะทุกคนเนาะ อยู่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นงานวัด ส่วนบ้านสาวหล้าเอิ้นว่างานบุญเนาะทุกคน เป็นบุญกองข้าวเนาะสาวหล้าสิพาเบิ่งพาชมบรรยากาศ งานวัดอยู่ฝั่งลาวว่าเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ส่วนฝั่งลาวก็เอิ้นว่างานบุญ บุญบ้านบุญวัด บุญกองข้าวเนาะทุกคนพาทุกคนไปเบิ่งนำสาวหล้ากันเด้อ
เป็นบุญกองข้าวเนาะทุกคน ก็เลยเอาต้องเอาข้าวลงมารวมกันเนาะ เพราะว่าทางบ้านเพิ่นเก็บข้าวเรือนละสิบห้าโล ถ้าหากว่าไผบ่มีข้าวก็เอาเงินให้เก้าสิบพันเนาะทุกคน เพื่อลงมารวมกันแล้วก็มาให้ อั่น พอเสร็จงานแล้วแล้วก็ทางบ้านก็ขายเพื่อสร้างถนนคอนกรีตบ้านเนาะทุกคนเนาะ พอ อั่น ขึ้นมาฮอดข้างบนก็สิมี อ่า เจ้าหน้าที่เพิ่นมา อั่น กะเกียมซิงไว้แล้วก็ติดซิงเนาะทุกคน ว่าได้จักโลจักโลอิหยังแบบนี้ แล้วเพิ่นก็จดชื่อไว้เนาะว่าเป็นของไผเรือนนั้นเรือนนี้ เอาลงมาแล้วอิหยังแบบนี้เนาะทุกคน
บ่เกินนะย่านเป็นคนเกินคะแนนว่าใช่บ่เต็มก็ย่านเป็นคนบ่เต็ม <laughs> ย่านเป็นคนเกิน
ได้น้อยกว่าหมู่
เอาอันนี้ก็มีพี่น้องไม่ว่าของเฮาเนาะ แม่หนูไผ่บ้านลักสามสิบสามโมห้าหมื่นกี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่ป้ามีพร้อมครอบครัวโม่สองหมื่นกีบ จานสีทองพร้อมครอบครัวโม่ห้าหมื่นกีบ ทานอินแปงพร้อมครอบครัวโม่เก้าพันกีบ ทั้งจานคำเข้าโม่ห้าหมื่นกีบ แม่เฒ่าแตงโม่อีกสองหมื่นกีบเนาะ และก็แม่พันกีบ นางไห่คำโม่อีกสิบพันกีบ จานขมวล
ใช่แหละเงินโมเฮาเอาไปโม่ไปเจ้า
ไปหมู่แล้ว
อ่ะๆอยู่ไส
มาเด้
ทานหมอทิพลักษ์โม่สามหมื่นกีบจานขมวลโม่สองหมื่นกีบ
ตอนนี้สาวหล้าก็ไปโมบุญเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า มี อั่น โมบุญนำแหน่ สาวหล้าก็เลยไปโมบุญซาวพันกีบก็ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะทุกคน
ก็มีทานลูกกำเนิดอีกเนาะโม่อีกสองหมื่นกีบ ผมมาต่อยอดในงานมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ เราถ่วมหน้า
บริเวณวัดเนาะทุกคนมื้อนี้มีงาน
เจ้าอย่าอยู่นี่ ร่างบุตรีมาถึงแล้วเจ็บตัวเพื่อผลให้ได้ผลสมใจให้เดียวให้เป็นเล่าได้พี่น้องเด้อ
มื้อนี้เป็นบุญกองข้าว
พอออกแม่ตนของเฮา ผู้มา
สลาก็เอาข้าวลงมาอันโม่
แต่มาโม่มื้อนี้เนาะในงานบุญ กองเข่าก็เป็นกิโล
แล้วก็ย่างลงไปถ่าย
เนาะ เออเอา ตาเห็นบาปหน้าหลายตาแน่เด้
อันนี้ก็บริเวณวัดของบ้านสลาเด้
อนะพี่น้องเนาะเออ
อ
เอา เออเชิญเชิญเนาะผู้ประทับได้ลงมากะกาเสียมได้พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะ เอ
อันนั้นเขาเจ้าก็มาลงวงดนตรีเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อแลงมีวง
มือแรงก็จะมีการโสด ปฏิละ ปฏิมงคลนะเนาะปฏิละมงคลนะมือแรงเนาะโสด
ดนตรีมาลงเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัด
เนาะมือแรงกันเนาะ เอ
อันนี้ก็เป็นหอแจกลักเนาะทุกคน
อ อาเชิญเชิญด้วยท่านเชิญเนาะครับ
เป็นกุฏิหอแจกบ่ทางฝั่งไทยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใดเนาะ
อาหน่วย หัวหน้าหน่วยที่เป็นให้ไปเก็บเงินเนาะหัวหน้าพันกีบตามมติตกลงกันบุญแต่ละปางเนาะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยาม มีงานวัดเนาะทุกคนเนาะ
เออถ้ากันเอามามอบไว้พี่น้องเนาะ
ฝั่งไทยอาจจะเอิ้นว่างานวัด แต่ฝั่งลาวเขาเอิ้นว่างานบุญเนาะ
เงินตัวนี้เฮาก็จะได้ไปบูชากองบุญเนาะ
บุญวัดบุญบ้านเนาะทุกคน
เออ บ่แม่นเที่ยวไปทางใดเด้อพี่น้องเนาะไปบูชากองบุญแน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเออเออมีเงินกระดาษก็พี่น้องเนาะ
ก็มีอัน เขามาขายเครื่องเนาะทุกคนมา
เออถ้ากันเอาลงมาพี่น้องเนาะ
อ่า ปาลูกโป่งเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นวงดนตรีกำลังตั้งเวทีเนาะทุกคน เสียงอีสานมื้อแลงนี่แหละ อ้าวเขาปิดเด้ค่ะเขาปิดบ่ ด้านนี้เป็นวงดนตรีเด้อ ร้านขาย ของปลาลูกปอกลูกโป่งสไลเดอร์ มีบ่สไลเดอร์ยังมีเนี่ยมาขายเรียบร้อยแล้ว ข้าวเปียกข้าวปุ้นเนาะทุกคน อยู่ริมถนนบ่แม่นมาหรอบ่พวกนั้น <laughs> นี่ วงดนตรีก็คือเสียงสวรรค์เนาะทุกคน
น้องเขยกับน้องสาวก็กำลังมาแต่กรุงเทพเนาะทุกคน กำลังมาฮอดเพราะว่าเพิ่น
หายใจนะ
มาส่งเมียเนาะน้องเขยส่วนน้องสาวสาวหล้าก็มาคลอดลูกเนาะทุกคน
อ่าดับกัน
มื้อบึ้นมื้อบุญก็มีกินกันแหน่เนาะทุกคนเนาะก็มีอั่นกินลาบงัวก้อยซี้นงัวอิหยังแบบนี้เนาะ
หืม
อันนี้ก็เป็นก้อยซี้นเนาะทุกคน
หยดน้ำใส่บ่
ประดานลืม่
ให้กินแหน บ่ บุญบ้าน
เอาเอา
ลูกเขาเลยเอาจอกมา
หายขาดละ
ให้แล้วให้แล้ว
อ้าประดานลืมมาเอาเอา ประดานลืมเจ้าเอา กินวะนี่ กินวะ กินวะ กินวะ
อืมอืม
จริง
แซ่บบ่ กินข้าวกับตีนเรื่อย
อาเต้ ดื้อ
นายจะมายุ่งเจ้าไรหน่อยเออเออ
ดื้อดื้อ ดื้อ
อืม
ดื้อดื้อ
ไปกระตั้งใส่หอธรรมะ
เอาไปตั้งที่หอประมาตะมาด คันบักเบงใหญ่
ເປັນບັນຍາກາດຢູ່ວັດເນາະທຸກຄົນ ກໍມີເຖົ້າແກ່ແນວໂຮມເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍກັນຫຍິບຂັນໝາກເບັງຫຼືວ່າພາຂວັນເນາະທຸກຄົນ ເພື່ອຊິສູດ ອ່າ ເຂົ້າເນາະ ແລ້ວກໍຜູກແຂນໃຫ້ อั่ນ ອ່າ ຄົນທີ່ແບບ อั่ນ ເປັນ อิหยังเขาเอิ้นว่าเป็นหมอ หมอขวัญน่ะ คือเฒ่าแก่เพิ่นก็มาช่วยกันหยิบเนาะทุกคนเนาะ ส่วนข้าวนั้นก็เป็นข้าวที่ทางลูกบ้านเอาลงมารวมกันเนาะทุกคน แล้วก็พอเสร็จสิ้นแล้วก็ทางวัดเพิ่นก็ขายออกเนาะ
น้ำลายนะเอ้ยว่าก็ได้ นี่ไหน แม่แม่เจ็บปะ เจ็บปะลูก ยิ้มได้ไหม ยิ้มได้ไหม
แล้วฉะนั้น
บ่แล้วจ้า
กินท้าย
ครับไหมครับ
กินพาย มาจากเมืองไทย Made in Thailand
เนี่ยครับ
แบบนี้แหละนุ่งม่วน
นี่ครับ
แบบนี้แหละ
น้องแม่ตุ๊ก
งามหูงามตาครับเนี่ยครับ
พื้นเท่าใดเกาะ
ถ้าเป็นเงินบาทหกร้อยห้าสิบบาทครับหกร้อยห้าสิบครับหกร้อยห้าสิบครับ
หึ ยังออก
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนี่
ถ้าเป็นเงินบาทหกร้อยห้าสิบครับ
ทีนี้ก็มีครับสีแดงสีแห่งความรักเจ๊
บ่มักสีนี่
เบลล่าลานีเห็นว่าคุณนายแบบได้แม่ห้างค่าเก่าสีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ซื้อผืนหนึ่งกิน
เออมีแต่เชิญบ่เรือแล้วเรา
ครับผมงามครับ เพราะว่าอย่างตัวนี้หนึ่ง
งามได้ล่ะเอาแม่
เพราะว่าอย่างการผลิตของเพื่อนมันน่ามาตรฐานเวลาเจ้า
งามมือ
อืม
ซักจะย่องนี่ว่าไงสีบ่ได้บ่ได้จางไงคือแต่ว่าเจ้าของบริษัท
อืม
นี่เอาแรกกันดูที่สองผืนเลยพี่เลยงามกว่ากัน
นี่ เพิ่นเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยเจ้าสัวบุญไซครับ
โอ้เจ้าสัวบุญชัย
เนาะหัก
เออเมียของเพื่อนเป็นคุณนายเนี่ยดาราเนี่ยคุณนายตั๊กบงกชนะ
อ๋อแม่แม่ ตักมงกตจ้ะ
ผมว่า พนักงานอยู่บริษัทเป็นพันหมดเลยแท้
อืมงามเลย
อืมซื้ออะไรตุก
คืออะไรแม่ตุ๊ก
งามครับหกร้อยสิบบาท
เลือด
เซตเซตอันนี้
เอ้ยเอาสีทองน้องเอาสีแดงเอาแม่สู
<laughs> แม่ปุ้ง
งาม
อืม
เวลาเจ้าซักเจ้าย่องสีมันน่าจืดมันจางนั่นสาวนั่นหมองครับแท้
อืม
สีตัวนี้สิกู้เข้าแล้วตัวนี้
เออตัวนี้มันเป็นสิ่งกระงามคือการตั้งว่าคนมักมักคนละแบบครับมักคนละแบบ
อืมงาม แล้วว่าพูดคนขาวแล้วเขาดูงามแบบนี้
เออเอากระรุด
อืม
คนดำเนี่ยมันอ้ำเลยคือ
ได้อยู่
อืม
ค่อย
อืม
เขาไปขายอยู่ที่ซอยบ้านสาวพรน่ะขายดี
อ๋อไปบ้านสาว
มุ่งก็ได้ขาย
ใส่บ้านสาวพรเราไปหอดบ้านสาวพรเห็นเห็นสาวพรอยู่บ่
มุ่งก็ได้ขาย มิตรเมียเขาเห็น
เออ
ขี่รถไก่กันสาวพรขี่รถไฟฟ้าก่ายทาง
โอ้โห โอ้
เขาไปซอกไปนั่งอยู่เฮือนเราเฮือนไม่ตู้เรา
เออเออ
เห็นแต่ไม่ตู้เรา สาวพรไม่เห็น สาวพรคนโก้ทุนโยบ้านฮา
เซตตุ๊ก แม่ปุ้ง <laughs> งามตัวนี้
นี่เอาไปรุดได้เอารุดได้อยู่
เด็กสีตัวนั้นก็งาม
เนี่ยครับมักสีนี้ว่าสีแดงสีแห่งความรักคุณนายเบลล่าลานีนี่
อืม
เพราะว่าอย่างเบลล่าลานีมาเรามาประมูลสินค้าอยู่ประเทศลาวก็บาวินเด้เห็นบ่
อ๋อเห็นเห็น
บ่บอกอยู่ไรตอกไอเด็กนั่นตลาดเช้าสักสองน่ะ
ว่าตัวนี้สีอันนี้สีทองเอ้ยสีเงิน
เจ้าซักรถเจ้าซักใส่ตู้ปอกตู้ปันแซกใส่ฟอกใส่แฟบใส่มือกันได้สีบ่จืดบ่จางซักง่ายรีดง่ายบ่ยอ
คอย คอยสิบ่อยากได้อันใหม่นี่สิ
บ่ยอ
คอยได้ผ่า
เอาแม่ไม่มานเอาสิรุดให้
เนื้อผ้านี่ก็พอไหมใส่
ไม่มานน่ะ ผมจะรุดให้ครับ มาตรฐานครับ
นี่นะ
เอาแม่ตุ๊ก
มาตรฐาน
อืมเนื้อผ้า
เพิ่นบอกเพิ่นสิลดให้ห้าร้อย
ในมันใส่บ่ได้
เจ้าซื้อไว้เจ้าคลอด
<laughs>
คือไว้คลอดแล้วจะยิบ
ลูกกับใส่ เออคลอดลูกเลยเก็บเอามานั่นคือคอยรู้แต่เจ้าเอามาคือ
อืม อืม
ปกติมันคันว่าเป็นอันนั้นกับหกร้อยห้าสิบบาทมาตกที่แสนปลายมันละ
เอองาม
อืม
ฮะ
คันเอาสิรุดให้
ขึ้นได้ชมงาม
บ่ขายแพงดอกขายไม่มาน
อืม โอ้ตัวนี้ตีนงามเนาะ
งามนี่ไปแกเบิ้งแกเบิ้งก็ได้
โอ้อันเดียวกัน
แกเบิ้งก็ได้บ่ซื้อบ่เป็นหยังถือใจก็ซื้อบ่ถือใจก็ขายมันขายดีสินมาจังซี่น่ะเนี่ยเพราะว่ามาตรฐานเวลาจะซักจะยอมสีมันน่าจางนี่จับเบิ้งเจ๊จับเบิ้งจับเบิ้งก็ได้ไก่งามย้อนขนคนงามย้อนแต่งผู้สาวปากแหวงแต่งแล้วก็งามพี่น้องเอ้ยงามหูงามตาครับ
โอ้ยเจ๋งจัดเว้าม่วนเด้พ่อค้าก็ได้
แม่นครับเจ๊ เจ้คนโกสุริโยบ้านท่าเจ้าสิโกไปนาหาผู้เทียบกับบ่มีซื้อรอด
ซื้อรถ
คันเจ้าซื้อมื้อนี้น่ะเจ๊เขาสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้วันหยังวันจันทร์บ่
วันอังคาร
นี่วันอังคารวันมหาเสน่ห์ครับเจ้าซื้อไปแล้วนุ่งไปแล้วเสริมดวงเสริมบารมีเสริมหน้าที่การงานพี่น้องเอาแท้
เจ็ดป่ายาปุ่งนะ
เจ้าเจ้านุ่งไปแล้วเงินไหลทองคล่องในมาความเจ็บบ่ได้ความไข่บ่มีน้ำส้มน้ำไส้ของเงินขาสั้นตลอดฟ้าตลอดปีต้องซื้อเบิ่ง
อืม
เอาที่รุ่นให้ราคาพิเศษครับ ว่าเป็นเงินลาวก็ได้คันหกร้อยห้าสิบบาทคันเป็นเงินลาวก็สี่แสนสามสี่แสนสามที่พันกีบเอารุ่นได้อยู่ถึงรุ่นให้ ผมจะรุ่นให้ราคาพิเศษเนี่ย ว่าง่ายสิ ขนมเก่าไปไปขายให้เจ้าซื้อ เอาไหมขนมเก่าพูดละเพื่อนน่ะผมว่าง่ายบ่หรือบ่ได้ขายราคาเลยน่ะตั้งให้ซื้อ
อืม
เอาเก่าเนี่ย คันจะซักเจ้าซักหนึ่งสีบ่จางบ่ได้จางง่าย เนี่ยก็แล้วแต่อันนี้เสนอให้เนี่ย เพราะว่าอย่างหนึ่งเขาเฮ็ดมาเรียบร้อยพนักงานนี่หนึ่งมันจะมีคนไทยคนลาวคนพม่าเตรียมมาอย่างอย่างเนี่ยเอาไทยได้เขาไปทำงานอยู่ประเทศ มันจะมาตรฐาน เอารถเจ้เขาเจ้ามีน่ะเจ้าซื้อไปรถ เจ้าซื้อไปเจ้าซื้อคุณเจ้าคุณศีลคุณธรรมเทพเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองเจ้าเด้อให้เจ้าสวงเจ้าเศร้าอีแม่เด้อสาธุเด้อลูกก็มีแต่คำอวยพรแหละเจ้านะแม่เอ้ยตัวอย่างเจ้าก็บ่
พวกมึงไง
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
อา ใบเงินใบคำมันสิร่ำสิรวยไปหนาอีแม่
<laughs> แม่นได้แล้วเนาะ
บ่เคารพเงินเคารพคำดีได้แม่
เออ
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าเป็นจอมอีแม่ อาซา
ไปแล้วเราอยากได้อยู่
เออบุญคำมันคือให้สุขเจ้าหังสุขเจ้ามีสุขเจ้าร่ำสุขเจ้ารวยเด้ออายุมันขวัญยืนเด้อเจ้เด้อบ่ทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ ที่แม่ใช่ว่าปากหวานนะพวกเขา
เออให้สุขเจ้าเจริญรุ่งเรืองไปหน้าเด้ออายุมันยืนความลูกเขาเต้าง่ายเด้อเจ้เด้อความลูกเขาเต้าง่าย
วันนี้ เสียแล้วเนี่ยคนละ
อืม
สาธุ
ให้ห่างให้มีให้ร่ำรวยความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่ให้มีอายุมันขวัญยืนเด้อ
สาธุ อืม พร้อมเลย พออยากกินย่างอันนี้ด้วยกันเลย เอ้าก็เห็ดต่ำแท้ก็เห็ดหลังคาลงอ่ะ พออยากกินย่างลูกชิ้นเลยจัน ถามดูใจจอดชื่อก่อน ก็ได้ป่ะเนี่ย
ไม่สามสองอันหา
ให้สามพัน
ได้แจกเลยบ่
ใช่เหรอใช่เหรอ วัยรุ่นเอ้ย เขาบอกว่าเกิดเป็นหญิงยุคใหม่ใจต้องสู้ ถ้ามีชู้ผัวจับได้อย่าไปสน
กันมาลงแบบนี้เนาะ เรียบแคมทางแบบนี้เลย